ลุงช่างคะลุงช่างคะถอด boq แล้วบวกกำไรยังไงอะคะ
อุ้ยเขาไม่ถามกันหรอกมันเป็นเคล็ดลับอ่ะตอบได้ครับองค์ประกอบของราคาเนี่ยมันมีอยู่สามส่วนต้นทุนค่าดำเนินการและกำไรไอ้ต้นทุนเนี่ยก็คือคุณหามาจากแบบแล้วกันได้ค่าของค่าแรงรวมกันเท่านั้นเท่าไหร่แต่อย่าลืมส่วนอีกสองส่วนนะครับค่าดำเนินการคือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในค่าเหล็กค่าปูนเช่นค่าเช่าบ้านค่ารถรับส่งคนงานค่าโทรศัพท์มือถือค่าน้ำค่าไฟค่าประกันภัยต้องรวมอยู่ในค่าดำเนินการและก้อนที่สามคือกำไรต้องมีทั้งสามก้อนอ่ะค่าดำเนินการเท่าไหร่ก็ไปหามานะครับปกติก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ว่ากันไปส่วนกำไรเอาเท่าไหร่ดีมันอยู่ที่คุณแหละงานเล็กๆอะครับมันก็อาจจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้แต่พองานสเกลใหญ่ๆเป็นร้อยล้านพันล้านกำไรแค่หลักเดียวก็โอเคแล้วมันไม่มีอะไรบอกตายตัวหรอกครับมันอยู่ที่การค้าถ้าผมไปเจอลูกค้าที่พร้อมจ่ายไม่ต่อรองผมมากผมก็อาจจะใส่กำไรเยอะได้แต่ถ้าผมไปเจองานที่มีการแข่งขันกันเยอะๆผมก็ต้องยอมเอากำไรน้อยๆอันนี้เป็นเรื่องของปกติของการค้าแค่นั้นเองไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ